ขบวนรถธรรมดาขบวนที่283กรุงเทพจุกเสม็ดเข้าสถานีพัทยานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีพัทยาที่นี่สถานีพัทยาท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีพัทยาก่อนผู้โดยสารลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเทียบชานชาลาทางที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 เดินรับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีจุกเสม็ดผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นโดยสารภายในขบวนรถค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทยาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพัทยาใต้ป้ายหยุดรถตลาดน้ำสี่ภาคสถานีบ้านห้วยขวางเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่283กรุงเทพจุกเสม็ดออกจากสถานีรถไฟพัทยาแล้วครับสถานีต่อไปคือไปรถพัทยาใต้ไปรถน้ำสีฟ้าสถานีบ้านห้วยขวางต่อไปทางสถานีจุกเสม็ดครับ